สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel คุณรู้จักผู้หญิงกาลกินีไหม เนี่ยถามเนี่ย แอดดิวเชื่อว่าหลายคนรู้จักผู้หญิงกาลกินีนะ กาลกินีเนี่ยมันเป็นสิ่งอัปมงคลนะครับ มันคือสิ่งอัปมงคลที่ไม่มีใครอยากล้อ แล้วก็เอามาเรียกคนอื่น เพราะว่า มันรู้สึกไม่โอเค คุณลองเอาคำเนี้ยไปเรียกคนอื่น ไปเรียกญาติพี่น้อง ไปเรียก คนที่คุณสนิทอะนะ เขาก็จะพัวมาให้เลยนะพัวเลย เนี่ยสงสารคือ แอดดิวเป็นคนที่ชอบอ่านคอมเมนต์แล้วมันจะมีคอมเมนต์ที่บอกว่า แพรวพราวอีตัวกาลกินีนะครับ ความหมายของมันอะไม่ต้องรู้หรอกรู้แต่ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี นะครับ มันเป็นสิ่งที่แย่มากๆอะ กาลกินีมั่งกากีมั่ง แต่ละ คำพูดที่แบบถ่ายทอดออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกของคนที่พูดเนี่ยนะหรือคนที่คอมเมนต์เนี่ย แอดดิวอยากจะเข้าไปมองหน้ามันใกล้ๆนะ แล้วก็ถามมันตรงๆเลยว่า จิตใจมึงทำด้วยอะไร เขาเป็นคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแลลูกทุกอย่างนะครับอย่าไปหาว่าเขาเนี่ยไม่ดูแลลูกไม่ support ลูก ไม่รักลูก คนเป็นแม่เขาจะใจสลายถ้าคุณไปตัดสินเขาแบบนั้น เขาเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บแต่เขาไม่แสดงออก เรื่องของท่าทางลีลาความรู้สึกการกระทำเขาจะอยู่ของเขาแบบเนี้ยแพรวพราวเป็นคนที่ไม่หาเรื่องใครก่อนนะครับ แต่ถ้าใครมาล้ำเส้นหรือไปหาเรื่องเขาก่อนเนี่ย เขาก็ด่าพ่อขุนรามเลยนะฮะขึ้นกูมึงเลยนะครับเขาไม่สนใจนะเพราะเขาไม่เคยด่าคุณแต่คุณไปด่าเขาก่อน เมื่อคุณไปด่าเขาก่อนคุณก็ต้องรับผลกรรมที่คุณทำกับเขาไว้ให้ได้ คุณต้องรับน้ำหนักตรงนี้ให้ได้นะฮะในเมื่อคุณเล่นแรงกับเขาเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยที่เขาสามารถที่จะ ว่าคุณในพื้นที่ของเขาเพราะคุณไปเผือกเรื่องของเขาไปยุ่งวุ่นวายเรื่องของเขา นะ ขอให้สิ่งดีๆ คุ้มครองแพรวๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคิดมาก ทำหน้าที่ต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนเพื่อทุกๆคนที่รักองค์กรแสงทองเพื่อคนที่รัก SP นะครับทำดีทำต่อไปเถอะนะ ทุกคนคอย support อยู่แล้ว แล้วก็ถามว่าตัวแอดดิวโดนไหมก็เคยโดนนะครับเรื่องที่ว่า อวยแพรวพราวกับน้องซันคือโคตรอวยเลย เป็นสื่อที่โคตรอวยมากนะ ถามหน่อยอวยอะไรวะงง อวยอะไร เราพูดข้อเท็จจริงเราพูดความจริงอวยอะไรอวยแล้วกูได้ตังค์เหรอหรือยังไง มึงเอาเงินมาให้กูเหรอ ฉะนั้นเนี่ยคำว่าอวยไม่อยู่ในหัวกูเลย มันมีแต่ความจริงความถูกต้องแล้วก็ความชัดเจนนะฮะ ความชัดเจนความถูกต้องทุกอย่าง ไม่ได้อวย มันมาจากใจนะครับ เราพูดได้เพราะว่าเราเป็นสื่อเราเป็น คนคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งแหละที่อยากจะให้พี่น้องทุกๆท่านเนี่ยตาสว่างสักทีหนึ่ง ไม่ต้องรีบตัดสินนะครับเพียงแต่ว่า เราเนี่ยต้องเป็นกลางไม่ใช่ว่าเข้าข้างบิ๊กฟินแลนด์แล้วด่าแพรวพราวมันไม่ใช่ น้องสองคนจะรู้สึกยังไงนะโตเกียวกับนาริตะนะครับ สงสารเขา ที่เขาจะโดนสังคมโจมตีว่าแม่เขาไม่ดีแล้วพ่อเขาดีแล้วลูกอ่ะ ลูกจะอยู่ยังไงอยู่กับพ่อเหรอพ่อแม่ไม่ดีลูกอยู่กับพ่อ แล้วลูกจะสงสารแม่ไหม เขาสงสารแม่เขาสิทำไมอ่ะ เป็นธรรมดา นะครับ เลิกวุ่นวายเลิกคิดเล็กคิดน้อยเลิกไปด่าก็ได้แล้วนะครับไม่อยากจะพูดอะไรเยอะแค่นี้ก่อนละกันครับสวัสดีครับเรียกน้ำย่อยก่อน